โอ้เพื่อน ตอนนี้เราเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3แล้ว ใช่ไหม ใช่ นั่นน่ะอยู่ข้างหน้านะสิ มันก็แค่ดินโคลนธรรมดาไม่ใช่เหรอเพื่อน นั่นคือทางที่ทหารมันจะมานะเพื่อน ก็ได้ก็ดูใหม่อีกรอบดิ หือ นั่นไงเพื่อนทหาร เพื่อนจะโดนยิง กินโดนยิงกันเหรอ ได้ เราต้อง ไปบุกเลย ไปไปไปแล้วโอ้ย ปืนนี่จะหนักเกินมานะ ไป เปิดก่อนได้เปรียบ แกคิดเหรอว่าแกได้จะสู้ได้ ยิง เดี๋ยวนะ มันหายไปไหนแล้ว โอเคตอนนี้เราได้วิ่งหนีมาที่บังเกอร์แล้วเพื่อน ไป มา เข้ามาในบังเกอร์กัน ไปเร็ว ช้า เดี๋ยว ลงบันไดกัน ไม่ลง ลงแล้ว ลงบันได ลงไปสิ ฉันไปด้วย โอเคก็ปล่อยให้สองคนนั้นมันลงไปแล้วกันนะแล้วพวกเราจะเสียสละ ล็อกประตู ลาก่อน โอเคก็ตอนนี้เราออกจากบังเกอร์แล้วแต่ตะกี้เกิดการไอ้นี่ ผิดพลาดนิดหน่อยนะทุกคน ก็ไม่ต้องไปสนใจมันแล้วกัน รอดแล้ววู้ฮู้ อะไร น้องยังไม่รู้สินะ ว่าฉันเป็น สตีฟจ้าสตีฟผี หมูสยอเลย สยอเลยนี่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 สยอเลยสยอ สยอฉันนั่นเลยสตีฟ ฉันไม่เป็นอะไร ถ้าเกิดสตีฟมันไม่เป็นอะไรก็ต้องเอาเชือกตึงไว้แล้วครับทุกคน เอาล่ะ สตีฟมันเป็นผีไปแล้ว แก ต้องเจอฉัน โอเค ติดตาม เกม Roblox กับแบบสตีฟด้วย เข้าใจไหม กดไลค์ด้วย แล้วก็คอมเมนต์ด้วย ติดตามด้วย โอเค บ๊ายบาย